รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับที่ กระจกเซ็นเซอร์ Heart Rate แตกร้าว แล้วก็หูใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับนะครับ ไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้ อันนี้ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์ Heart Rate ก็ทำงานได้ตามปกติเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ส่งสายนาฬิกามาก็ไม่เป็นไรนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ นี่นะฮะ เลื่อนขึ้นทำงานได้ตามปกติ ย้อนกลับนะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เซ็นเซอร์ Heart Rate ก็ทำงานได้ตามปกติวางวางไว้บนมือดีกว่านะครับ เพราะบนนิ้วอาจจะ ตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ช้านะครับนี่นะฮะปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ Heart Rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านี่นะครับ อัตราการเต้นหัวใจวัดได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ เชื่อมต่อสายชาร์จ มอเตอร์สั่นนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิด จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ